สวัสดีครับผม คลิปนี้เราจะมา ทำการถนอมอาหารอีกอย่างหนึ่งนะครับ โดยการซีลนะครับผม อันนี้เป็นการซีลมะม่วงนะครับ เพื่อที่ จะ ยืดระยะเวลานะครับ ให้เขาอยู่ได้นานนะครับผม ซีลแล้วก็เอาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ มันจะทำให้ อยู่ได้นานขึ้นนะครับผม อันนี้มะม่วงได้มาจาก บ้านนะครับ ก็จะเอามา ซีลไว้อย่างนี้นะครับ ยังไม่ต้องล้างนะครับ ซีลทั้งอย่างนี้เลย พอเราจะกินเราก็ค่อยเอามาล้างนะครับ มันจะทำให้ มะม่วงหรือว่า ผัก ผักเอ่อไม่แน่ใจว่าผักอย่างอื่นด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ที่ทำก็จะมีมะม่วงกับมะนาวนะครับผม นี่ครับ มะนาวนี่จะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะครับ เป็นเดือนเกือบสองเดือนเลยก็มีนะครับผม ถ้าเราไม่ซีลไว้อย่างนี้ก็ ไม่ถึงเดือนหรอกครับ แช่ตู้เย็นไว้มันก็จะ เหี่ยวจะออกสีคล้ำๆนะครับ แต่ถ้าซีลไว้อย่างเงี้ย อย่างมะนาวเนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เป็นเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่เอามา แชร์ให้ชมกันนะครับผม ก็ลองเอาไปทำดูนะครับ ซีลด้วย พลาสติกไว้นะครับผม แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ มันจะอยู่ได้นานกว่าปกตินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม Yhong Forlife ครับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผม สวัสดีครับ